สวัสดีครับ ชาวราศีมีนนะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพยากรณ์ ถอดไพ่พยากรณ์นะครับ ครึ่งเดือนแรก 1-15 ตุลาคมนี้ว่าชาวราศีมีน หรือลัคนามีน หรือท่านที่เกิดเดือนมีนาคมนะครับ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างไพ่อยากจะบอกอะไร กับท่านที่เกิดราศีมีนในครึ่งเดือนแรกนี้นะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อยไปดูกันเลยนะครับ ชาวราศีมีนนะครับ 1-15 ตุลาคมนี้ดวงของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะ ผมจะมาอธิษฐานถอดไพ่พยากรณ์นะครับ ว่าดวงดีมีโชคพื้นดวง 6 ใบแรกนี้ของชาวราศีมีน ปรารถนาสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนาดวงดีมีโชค 6 ใบนี้ดวงชะตาของท่านจะขึ้นมาเอดแดงหรือ 10 แดงเอดก็คือตัว A นี่นะครับ ถ้าได้เอดแดงหรือ 10 แดง ถือว่าดวงดีมีโชค ปรารถนาสิ่งใดก็จะสำเร็จสมปรารถนา ดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดไพ่เสียงทายจะขึ้นมาเอ็ดดำหรือ10ดำอธิษฐานแทนเจ้าของดวงชะตาคือราศีมีน 1-15 ตุลาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ 1 2 3 4 5 6 ครบ 6 ใบแล้วนะครับ 6 ใบนี้ ปรารถนาสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนาดวงดีมีโชคขอให้ได้เอ็ดแดงหรือ10แดง ดวงไม่ดีมีเคราะห์หรือติดขัดไพ่เสียงทายขึ้นมาเอ็ดดำหรือ10ดำดูตามไพ่ทักตามไพ่เสียงทายนะครับ เป็นอย่างไรบ้างไพ่อยากจะบอกอะไรในดวงชะตาถอดรหัส ความลับในดวงชะตานี้นะโอ้ดวงดีมีโชคเอ็ดแดง10แดงเอ็ดแดงขึ้นมาเลยนะครับชาวราศีมีนยินดีด้วยนะครับได้เอ็ดแดงเหลี่ยมเพชรนะ ท่านจะใช้สติปัญญาอย่างชาญฉลาดสามารถจัดการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆหรือแม้กระทั่งอยากได้อะไรก็มีเกณฑ์ได้สำเร็จสมปรารถนาได้ด้วยตัวท่านเองเอ็ดแดงขึ้นมาเลยดวงดีมีโชคสองแดงดาวคู่มิตรคู่รักเกื้อหนุน ได้รับความสำเร็จจากบุคคลใกล้ตัวนะครับอู้เก้าแดงดวงดีมีโชคเอ็ดแดง10แดงดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดเอ็ดดำหรือ10ดำเก้าแดงเกือบเต็มร้อยเบื้องบนบุญกุศลนำพาความโชคดีหลั่งไหลเข้ามาจากบุญกุศลเก้าแดงพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เต็มร้อยเลยนะครับ สามดำพลังงานอื่นพลังงานที่สามถ้าเป็นในรูปของสิ่งที่มองเห็นก็คือตัวบุคคล คนรอบข้าง ถ้าสิ่งที่เราทำอยู่เกี่ยวข้องกับคนรอบข้างหรือความสำเร็จอยู่กับบุคคลอื่นเนี่ยก็อาจจะติดขัดปัญหาอยู่นะ สามดำมีบุคคลอื่นบุคคลที่สามติดขัดวุ่นวายขัดแย้งก็ได้หรือพลังงานอื่นพลังงานที่มองไม่เห็นก็อาจจะขัดแย้งอยู่ในตำแหน่งของภพข้างล่างคือเบื้องต่ำนี้นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับสามแดงสามดำมีความชั่วก็ต้องมีความดีมาลบล้างกันอยู่แล้วมีคนเกลียดก็ต้องมีคนรักนะครับมาเท่ากันเลย แน่ 9 แดง 9 ดำ ตรงกลางคือ 9 ดำพลังงานอำนาจมืดหรือความชั่วร้ายนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนมาเลยเนี่ย 1-15 ตุลาผมแนะนำว่าชาวราศีมีนนะ ให้คิดดีทำดีนะครับ เพราะถ้าเราคิดดีเนี่ย 3 แดง 9 แดงพลังงานบุญกุศล ก็จะส่งเสริมแล้วก็เกื้อหนุนให้ท่านมีความสำเร็จ อย่างน่าพอใจเลยทีเดียวแหละ แต่ถ้าทำไม่ดี คิดไม่ดีปุ๊บเนี่ย 9 ดำขึ้นมาเลย มีคนคิดไม่ดีกับเรา เขาก็จะแพ้ภัยกับตัวเรา แต่ถ้าเราคิดไม่ดีปุ๊บเนี่ย ความไม่ดีความชั่วมันก็เกิดขึ้นที่ตัวตนเรานะครับ ดวงดีมีโชคเอดแดง10แดงเอดแดง9แดงเลย อีกแต้มหนึ่งเต็ม10เหลือแค่ลงมือทำครึ่งเดือนแรกนี้ผมโกโก้พ่อมดน้อยผมจะพยากรณ์ว่าชาวราศีมีนนะตั้งแต่1ตุลาถึง15ตุลานี่ อยากได้อะไรก็จะได้อยากทำอะไรก็ทำเลยมีความสุขมีความสำเร็จดีมาก ถ้าเป็นตัวเลขนำโชคนะ1ตุลาคมนะครับวันลงทุนแห่งชาติก็ตัวตนท่านเองแหละแต่อย่าโลภมากลาภหายนะไม่ต้องเชื่อบุคคลอื่นก็ได้ มีความสำเร็จดีเอาเลขคนใกล้ตัว2แดงดาวคู่รักคู่มิตรเกื้อหนุน ต้นเดือนมาอยากให้แผ่เมตตาทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรหน่อยนะครับบุญอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยก็คือบุญเกิดจากการนั่งสมาธิแผ่เมตตา เมื่อใดคำว่านั่งจะนั่งหรือ อาจจะนั่งขัดสมาธิเพชรหรือทำอะไรต่างๆคือบนบางคนถามผมว่านั่งบนเก้าอี้ได้ไหม นั่งบนเก้าอี้ถ้าจิตเราสงบนิ่งนะครับเราก็ระลึกจิตตอนที่เราสงบนิ่งก็แผ่เมตตาไปถ้าเราเคยประมาทพลาดพลั้งกับบุคคลอื่นใดๆก็ตามแต่ทั้งที่ระลึกได้และระลึกไม่ได้ทั้งชาตินี้และชาติที่แล้วนะถ้าชาตินี้จำได้ว่าเคยไปติดค้างติดขัดบุคคลมา มันก็จริงแหละเขาคงจะจองเวรจองกรรมอยู่ทำให้พลังงานบุญกุศลไม่สามารถที่จะ มาส่งผลให้เรามีความสำเร็จได้เนี่ย มันก็ต้องติดขัดถ้ารู้ตัวบุคคลก็ระลึกบุญนั้นแผ่ไปถึงตัวบุคคลว่าขอเป็นอโหสิกรรมนะถ้าเราเคยผิดพลาดต่อเขาก็ขอให้เขาอโหสิกรรมต่อเราอย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรแต่ถ้าเขาผิดพลาดต่อเราเราก็ยกโทษให้อโหสิกรรมให้เขาไม่ต้องติดใจอาฆาตให้ปล่อยเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมนะครับไม่ต้องสนใจเลยเพราะบุญกุศลก็มีอยู่ บุญบาปมีจริงความดีความชั่วก็มีจริงนะชาวราศีมีนนะ ที่พูดเรื่องบุญบาปเพราะว่าพลังงานมา9แดง9ดำ3แดง3ดำมาเลยเนี่ย อ้าวดูต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรทิศทางการเงินโชคลาภเรื่องต่างๆของชาวราศีมีน ในตำแหน่งของครึ่งเดือนแรกนี้ 1-15 ตุลาคมนี้นะครับ 9ใบนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ครบ9ใบแล้วมาดูกันจะเป็นอย่างไรชาวราศีมีนนะครับ จะเกิดเดือนมีนาคมหรือลัคนามีนหรือราศีมีน ก็รับชมรับฟังได้ทั้งนั้นนะครับเป็นการอธิษฐานจากไพ่พยากรณ์นะถอดรหัสดวงชะตา1 2 3 4ใบสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างครึ่งเดือนแรกนี้รวยไหม รวยจริงๆ10เหรียญเงินมาใบแรกเลยนะครับ10เหรียญทองเงินเต็มบ้านบ้านเลขที่ให้โชคก็ได้นะครับสำเร็จสมปรารถนาได้ดั่งใจเดเวอร์จัดการอะไรก็สำเร็จสมปรารถนามีหน้าล่ะ เอทที่เขียนออกมาได้เอทแดง9แดงดวงดีมีโชคให้ได้เอทแดง10แดงแต่อาทิตย์หลังมาได้เอทแดง9แดงนะครับอีกแต้มนึงก็เต็ม10เลยนะเหลือแค่ลงมือทำนะครับ The World ได้ดั่งใจสำเร็จสมปรารถนาโอ้ยอดเยี่ยมเลยปัญหาต่างๆนี่ไง ชาวราศีมีนเจ้ากรรมนายเวรมาจริงเลยนะครับชาวราศีมีนนะสัมพันธ์กันจริงๆพลังงานอื่นพลังงานที่3เจ้ากรรมนายเวรพลังงานความชั่วร้ายนะ คิดดีทำดีนะครับบุญบาปเริ่มที่ใจเรานะครับเขาก็มาขอบุญบารมีแหละจะออกพรรษาแล้วนี่7 ตุลาคมออกพรรษาแล้วนะนี่คือเจ้ากรรมนายเวรนะครับใครที่ติดค้างติดขัดอยู่ก็รีบเร่งบุญหรือลึกบุญต่างๆที่เราเคยทำมา ทั้งทำบุญตรงนั้นตรงนี้มาก็ขอบุญกุศลต่างๆที่เคยช่วยเหลือใครต่างๆสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้กับบุคคลคนนี้ให้กับสิ่งที่ติดขัดหรือจองเวรจองกรรมเราอยู่ ก้าวแดงก็มีก้าวดำก็มานี่คือเจ้ากรรมนายเวรโดยตรงเลยชาวราศีมีน Nine of Cup 9ถ้วยนะครับความสำเร็จ เกือบเต็ม100แล้วนะอีกแต้มหนึ่งก็เต็ม10ครับ ดีมากมายเลยแต่ทุกคนก็ย่อมมีบาปมีเวรมีกรรมติดตัวมาตั้งแต่การเกิดมาเป็นคนนะครับบุญบาปก็เกิดมาติดตามตัวเราเศษบุญเศษกรรม ถ้าเราเกิดมาแล้วเราบอกว่าตั้งหน้าตั้งตาทำความดีอย่างเดียว The Moon ระวังวาจาด้วยไม่ใครด่าเราใครไม่ชอบเราใครอะไรต่างๆเราใครพูดไม่เพราะกับเราเราก็จะ ไม่ตอบโต้แบบนั้น ระวังคำพูดหรือถ้าใครบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่สัจจวาจาจะบนเป็นรูปธรรมหรือนามธรรมหรือจะไป ทำเป็นแบบพิธีการเลยแบบขอพรนะไปบนมาหรือแค่ตั้งจิตระลึกว่าถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ลูกจะทำอย่างนี้ปุ๊บ แค่คิดใจก็ถึงแล้วนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ระมัดระวังด้วยนะคะถ้าใครติดค้างบนบานสัจจวาจาอยู่ก็ให้ไปแก้ไปทำและทำให้มันได้เต็มที่นะ ถ้าทำได้ตามสัจจะเอาไม่เงินบางคนบอกว่าจะออกพรรษาแล้วจะกินเจค่ะจะกินเจเลย9วัน10วันทำให้ได้นะตั้งสัจจะอะไรไว้จะละบาปละชั่วเรื่องอะไร จะไม่อะไรต่างๆตั้งสัจจะตัวเองไว้แล้วก็ทำแล้วก็จะได้รับพรนี้ ถ้าทำแล้วได้เงินรางวัลที่1เอาไหมราศีมีน1เหรียญทองถ้าเป็นรางวัลที่1 6ล้านเอาไหมครับถ้าทำได้คุณเอาไปเลยได้จริงๆนะ นี่ไง8ดาบสิ่งที่มันติดขัดตัวตนเราเขารอคอยการปลดปล่อยอยู่นะ เจ้ากรรมนายเวรรอคอยการปลดปล่อยรอคอยการให้โชคให้ลาภรอคอยการอโหสิกรรมจากตัวท่านเอง ถ้าใครเคยมาผิดพลาดต่อเราเนี่ย ผิดพลาดมาทำร้ายเรามาคดโกงเงินเราไปช่างเขา ปล่อยเขาไป ตามบุญตามกรรมกฎแห่งกรรมมีจริงนะครับกฎแห่งกรรมมีจริงนะ กฎหมายไม่เอาผิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเอากฎแห่งกรรม เอาความดีความชั่วใครทำชั่วก็ช่างเราไม่ทำเราก็บอกว่าเราไม่ทำ ธรรมะไม่ต้องไปสอนใครสอนที่ตัวเราแล้วน้อมเข้ามาหาตัวเองโอปนยิโกเอามาบอกสอนอบรมจิตใจเรานี่แหละ แล้วความโชคดีก็จะตามมาหาท่านนะครับครึ่งเดือนแรกดีมากมายนะครับปลดปล่อยเป็นช่วงเวลาของการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวร บางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องความรักคู่รักคู่ครองอยู่นะครับถ้ามีปัญหากันอยู่แน่นอนสองแดงกลับมาเหมือนเดิม อาจได้เจอคนรักคู่มิตรคู่รักก็ได้นะครับชาวราศีมีนนะค่อนข้างดีเลยนะครับความโชคดีทรัพย์การเงินรอคอยอยู่ อู้ดีมากมายดีตรงนี้แหละ10เหรียญก็มี1เหรียญทองเงินก้อนใหญ่นะครับ เรามาดูว่าไพ่ดวงชะตาจะสรุปอะไรมาให้ท่านในคำพยากรณ์6ใบนี้อยากจะชี้แนะอะไรชาวราศีมีน ก็ขอให้ขึ้นมา ในนี้นะ ครับ6ใบนี้นะชาวราศีมีน ชี้แนะออกมาว่ามีอะไรบ้างนะครับชาวราศีมีน6ใบนี้นะ1 2 3 4 5 6อะไรจะเกิดก็เกิดถ้าทำดีให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลในสิ่งที่เรากระทำนะครับทำดีที่สุดแล้วไม่เคยคิดจะเสียใจ แต่ถ้าเราทำไม่เต็มที่อย่างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์บอกพระอานนท์ว่าพระอานนท์ รู้ไหมว่า พระตถาคตนี้ถ้าจะอธิษฐานอยู่ครบ120ปีก็ยังอยู่ได้เลยนะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทำมาเนี่ยตั้งแต่เทศโปรดมนุษย์ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นบุญกุศลด้วยอิทธิบาทสี่ก็คือทำด้วยอิทธิบาทสี่ก็คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาฉันทะคือทำด้วยความพอใจทุกอย่างพระองค์ทำด้วยความพอใจฉันทะ วิริยะคือทำด้วยความเพียรจิตตะทำด้วยความใส่ใจด้วยแล้วก็ ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาแล้วก็ปล่อยวางทุกอย่างก็แล้วแต่บุญกุศลนี่คือพระองค์ก็ถ้าทำเต็มที่แล้วทำดีที่สุดแล้วไม่เคยคิดจะเสียใจ มุ่งมั่นตั้งใจนะครับกลับมาเป็นพระราชากลับมาเป็น ให้มีความภาคภูมิใจในความเป็นคนดีในความเป็นคนที่ทำดีในตัวตนเรา ไม่ต้องไปปิติยินดีในโภคทรัพย์เงินทองมากมายว่าต้องมีมากน้อยเท่าไหร่เราถึงจะปิติยินดีแต่เราภาคภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นคนดีนี่แหละนะครับ การเงินโชคลาภมีมาอยู่นะ ทุกสิ่งใบเดิมเลย5เหรียญนะครับ คู่ทุกข์คู่ยาก คู่ทุกข์คู่ยาก แม้กระทั่งทรัพย์ต่างๆที่รอคอยอยู่ คุณจะเจอคู่ทุกข์คู่ยากก็ได้ ไพ่คนละสำรับนะครับ ชาวราศีมีนดูสินะ ดูมา ออกมาเหมือนกันเลยนะครับ5เหรียญนะ5เหรียญออกมาเหมือนกันเลย ของของเรายังไงก็ต้องเป็นของของเรา ถ้ามันไม่ใช่ มันก็ต้องไม่ใช่อยู่แล้ว ช่างมัน โครงการต่างๆ บางท่านอาจจะมีโครงการต่างๆ ที่คิดอยากจะทำอยากจะลงมือทำหรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องการลงทุนหน่อยนะ 4ถ้วยนี่ ตัวเลขในดวงใจเยอะแยะเกินไป แต่หนึ่งในนั้นก็จะทำเงินทำทองให้ท่านได้อยู่ เพราะท่านเอดแดง10แดงนะ ท่านเอดแดง9แดงนะครับ มีหลายช้อย แต่หนึ่งในนั้นก็เป็นความโชคดีก็คือความถูกต้อง ถ้วยมหาสมบัตินะครับ ยังไงก็จะมีความโชคดีเกิดขึ้นแน่นอน รอฟังข่าวดีเลยนะ เป็นช่วงเวลาของการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรนะครับ หมดเวลาความทุกข์ความโศกแล้วนะ หมดเวลา3ดำ9ดำก็เป็นเวลาของ9แดง3แดงนะครับสำหรับคลิปนี้กับผมโกโก้พ่อมดน้อย ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังคลิปพยากรณ์ครั้งแรกฝากให้กำลังใจช่องด้วยการกดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ทุกคอมเมนต์เป็นพลังงานใจที่ดียอดเยี่ยม ผมก็มีกำลังใจดีๆให้กับทุกๆท่านนะครับท่านใดมีปัญหา อยากจะให้ผมพยากรณ์ส่วนตัวแอดไลน์หน้าช่องได้เลยนะครับ KOKO Gogo 4661 ตัว KO Gogo 4661 466 644 ออกไปแล้วเมื่อที่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายสวัสดีครับ